นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดี ค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วางมือถือแล้วเงยหน้ามองครูแป๊บหนึ่งค่ะ ครูสังเกตเห็นนะว่าช่วงนี้พวกเราขยี้ตากันบ่อยมาก บางคนก็หยีตามองกระดานใช่ไหมคะ ก็แง่ละสิ ยุคนี้พวกเราอยู่กับหน้าจอคอม หน้าจอมือถือกันแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นักเรียนรู้อะไรไหมคะ โรคตาอย่างตาแห้ง หรือต้อกระจก ที่เมื่อก่อนเราคิดเป็นโรคของคนแก่ เดี๋ยวนี้มันเริ่มถามหาวัยรุ่นและวัยทำงานเร็วขึ้นมาก วันนี้ครูเลยจะมาสอนวิชาถนอมดวงตากับ เจ็ด เทคนิคง่ายๆ ที่จะช่วยให้ตาของพวกเราใสปิ๊ง ไม่เสื่อมก่อนวัยอันควร จดได้จดจำได้จำนะจ๊ะ เจ็ด วิชาลับปกป้องดวงตา ฉบับวัยรุ่นยุคดิจิทัล หนึ่ง กฎเหล็ก ยี่สิบ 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 ออกสอบในชีวิตจริง อันนี้สำคัญสุด เวลาทำงานหรือเล่นเกมครบ ยี่สิบ นาที ให้พักสายตาโดยมองออกไปไกลๆ สัก ยี่สิบ ฟุต เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที ทำไมต้องทำ เพื่อให้กล้ามเนื้อตามันได้คลายตัวบ้าง จะได้ไม่ล้าไม่ปวดตานะคะ สอง แว่นกันแดดของมันต้องมี ใครว่าใส่แว่นกันแดดแค่ไว้เก๊กสวย ผิดถนัด แสง ยู วี นี่แหละตัวการทำต้อกระจก ครูแนะนำ เวลาออกไปคาเฟ่หรือเดินกลางแจ้งแดดเปรี้ยงๆ หาแว่นที่กัน ยู วี ศูนย์ศูนย์ศูนย์ มาใส่ซะ ป้องกันเลนส์ตาเสื่อมนะลูก สาม ปรับแสงหน้าจออย่าสู้ชีวิต ใครชอบนอนเล่นมือถือในที่มืดๆบ้าง สารภาพมา นั่นแหละตัวดีเลย วิธีแก้ ปรับความสว่างหน้าจอให้พอดีกับห้อง อย่าให้จ้าเกินไป และตอนเย็นๆ เปิดโหมดถนอมสายตา ตัดแสงสีฟ้าด้วย ตาจะได้ไม่พัง สี่ กินบำรุงจากข้างใน อยากตาหวาน ตาใส ต้องกินของมีประโยชน์ ต้องกินอะไร ปลาทะเล ถั่ว มีโอเมก้าสาม ช่วยให้น้ำตาชุ่มชื้น และผักบุ้ง ฟักทอง มีลูทีน บำรุงเลนตา ครูขอร้อง มื้อเที่ยงนี้อย่าเขี่ยผักทิ้งนะ ห้า อย่าเอาหน้าไปจ่อแอร์ เวลานั่งรถคุณพ่อ หรือนั่งในห้องแอร์ อย่าหันช่องแอร์เป่าเข้าตาตรงๆนะคะ ทำไมต้องระวัง ลมแอร์มันแห้งมาก มันจะเป่าเอาน้ำหล่อเลี้ยงตาเราหายไปหมด เดี๋ยวจะเคืองตาเอาได้ หก น้ำเปล่า การนอน คือยาวิเศษ ดื่มน้ำเยอะๆ วันละ แปดถึงสิบ แก้ว ช่วยให้ตาชุ่มชื้น และที่สำคัญ นอนให้พอค่ะ ครูรู้ทัน อย่ามัวแต่ไถฟีดจนดึกดื่น การนอนหลับลึกจะช่วย reboot ดวงตา ตื่นมาจะได้ไม่ตาบวมเป็นหมีแพนด้า เจ็ด ตรวจตาปีละครั้ง อย่ารอให้มองไม่เห็นกระดานแล้วค่อยไปหาหมอนะ คำแนะนำ ลองไปตรวจสุขภาพตาปีละครั้งดูบ้าง เพื่อเช็คความเสี่ยงต้อกระจก หรือค่าสายตาจะได้รักษาทัน บทสรุปจากครู นักเรียนคะ ดวงตาเป็นอวัยวะเดียวในร่างกายที่หาอะไหล่เปลี่ยนไม่ได้นะคะ เสียแล้วเสียเลย ดังนั้นสละเวลาแค่นิดเดียวทำตาม เจ็ด ข้อนี้ เพื่อรักษาดวงตาคู่สวยของเราไว้มองโลกกว้างๆไปนานๆนะคะ การบ้านวันนี้เลิกเรียนแล้วลองพักสายตาตามกฎ ยี่สิบ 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 ดูนะ แล้วเย็นนี้ใครเล่นมือถือ อย่าลืมเปิดไฟในห้องด้วยล่ะ เลิกคลาสได้ค่ะ รักษาดวงตากันด้วยนะทุกคน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู